บัดนี้ครั้งที่ 45 ตรงกับวันที่ 24 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2568 ข้าพเจ้า นายอติเทพ ภูครองนาค เฟซบุ๊ก อติเทพ รหัส 307 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาคาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi lokadhātūhi devatā เยภุยเยนะ สันนิปะติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะสังคะเมยามะ อุปะสังคะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกคาถา ภาเสยามะติ อัตถโข ตา เทวตา เสยยะถาปิ นามะ พะละวา ปุริโส สัมมัญชิตัง วา พาหัง ปะสาเรยะ ปะสาริตัง วา พาหัง สะมิชเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวตุ อัตตะระหิตา ภะคะวันโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อัตถโข ตา เทวตา ภะคะวันตัง อภิวาเทตวา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตัง ฐิตาโข เอกา เทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ มหาสมะโย ปาวะรัสมิง เทวกายา สมาคตา อาคะตัมหะ อิมัง ธัมมัสสะมะยัง ทักขิตายเยวะ อปราทิตสังคันติ อัตถโข ปรา เทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ ตัตระ ภิกขโว สมาทหังสุ จิตตัง อัตตโน อุชุกมะกังสุ สารถีวะ เนตานิ คะเหตวา อินทรานิ รักขันติ ปฏิตาติ อัตถโข อปรา เทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เชตวา <coughs> คีลัง เชตวา ปะริฆัง อินทขีลัง โอหัจจะเมชา เต จะรันตา สุทธาวิมาลา จักขุมตา สุทันตา สุสุนาคาติ <coughs> อัตถโข ปรา เทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เย เกจิ พุทธัง สรณัง คตาเส นะ เต คมิสสันติ อปายภูมิง ปหายะ มนุสสัง เทหัง เทวกายัง ปริปูเรนสันตีติ อัตถโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุญเยนะ ภิกขเว ทัสสสุ โลกธาตุสุ เทวตา สันนิปติตา โหนติ ตถาคตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะระมายะวะ เทวตา สันนิปติตา อเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะระมายะวะ เทวตา สันนิปติตา ภวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตติยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทเสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตัง สุณาถะ สาธุกัง มนสิกโรถะ ภาสิสามิติ เอวัง ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิ ยะถะ ภุมมา ปติฏฐิตา เย สิตา สิริคัพพลัง ปะหิตตา สมาหิตา ปุถุ สิหาวลี สันลีนา โลหะมังสาภิสัมพุนโน โอทาตมนุสสา สุทธาวิปัสสนมาวิลา ปิญโญ ปัญจสเต ยะตวา วะเน กปิลวัฏฐเว ตโต อามันตยิ สัตถา สาวเก สาสเน ระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิจานัตถะ ภิกขโว เตจะ อัตตปะมะกะลุง สุตวา พุทธัสสะ สาสนัง เตสัง ปตุระหุ ญาณัง อมนุสสานะทัสสนัง อเปเก สัตตมัตถะขุง สหัสสัง อสสัตตริง สตัง เอเก สหัสสานัง อมนุสสานะมัตถะขุง อเปเกนันตมัตถะขุง ทิจา สภาพุจะ อหุง ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ โววิขิตมานะจักขุมา ตโต อามันตยิ สัตถา สาวเก สาสเน ระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิจานัตถะ ภิกขโว เยโวหัง กิตติยิสสามิ กิรานิ อนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะ ยักขา ภุมมา กปิลวัฏฐวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วานะวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ชัสสะหัสสา เหมวตา ยักขา นานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง สาตาคิลาติสหัสสา ยักขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อิเจเตโสรสสหัสสา ยักขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง เวสามิตาปัญจสตา ยักขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง กุมภีโร ราชคหิโก เวปุลลัสสะ วิเนสนัง ปิญโยนัง สตสหัสสัง ยักขานัง ปิยิรุปาสติ <coughs> กุมภีโร ราชคหิโก โสภาคสมิติง วนัง ปุริมันจะทิสังราชา ทัตตะระโท ปสาสติ คันธัพพานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส พุทธปิตาสะพะหะโว อินทมานา มหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ทักขิณัญจะทิสังราชา วิโรโหตปสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส พุทธปิตาสะพะหะโว อินทมานา มหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชา วิรูปักโข ปสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส พุทธปิตาสะพะหะโว อินทมานา มหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อุตรัญจะทิสังราชา กุเวโร ตปสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส พุทธปิตาสะพะหะโว อินทมานา มหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปุริมัตทิสัง ทัตตะระโถ ทักขิเณนะ วิรูหะโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตรังทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สมันตา จตุโร ทิสา <coughs> ทัทธารมานา อัตถังสุ วเน กปิลวัฏฏเว เตสัง มายาวิโน ทาสา อาคู ปัญจนิกา สถา มายา กุเทนตุ เวเทนตุ วิภู จะ วิภูโจ สหะ จันทโน กาลมัสเสโท จะ กินุคันธุ นิทันทุ จะ ปนาโท โอปมัญโย ตะ เทวจุโท จะ มาตลิ จิตตเสโน จะ คันธัพโพ นโร ราชา ชโนสโภ อาคู ปัญจสิโข เจวะ ติมพโล สุริยวัจสสา เอเต จัญเย จะ ราชาโน คันธัพพัสสะ ราชุภิ โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อัฏฐาคู นสภา นาคา เวสาลา สหตัญชกา กัมพลสัตตลา อาคู ปายาคา สหญาติภิ ยมุนา ทัตตรัฏฐา จะ อาคู นาคายสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสภาคสมิติง วนัง เย นาคราเช สหัสสา หรันติ ทิพาทิชา ปักขิ วิสุทธจักขู เวหายสา เต วรมัจจปัตตา จิตรา สุมาณา อิติ เตสะ นามัง อภยันตคา นาคาราชานะมาสิ สุปันนโต เขมมะกาสิ พุทโธ ทัณหาหิ วาจาหิ อุปหยันตา นาคา สุปันนา สรมะกังสุ พุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะ สมุตัง อสุราสิตา ภาระโต วสวัสเส เต อิทิมันโต ยัสสสิโน กาลกัญชา มหาพิสมา อสุรา ธานเวคสา เวปจิตติ สุจิตติ จะ ปหาราโท นโมจี สห สตัญจะ พลิปุตตานัง สัพเพ เวโรจนามกา สันไนหิตวา พลิง เสนัง ระหะหุ ภัททมุปาคมุง สมาโยธานิ ภัททันเต ภิกขุนัง สมิติง วนัง อาโป จะ เทวา ปฐวี จะ เตโช วาโย ตถาคมุง วรุณา วรุมา เสวา โสโม จะ ยัสสสา สหะ เมตตากรุณากายิกา อาคู เทวา ยัสสสิโน Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dasete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate, mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.
บทสวดจุลชัยปกรณ์ Namo me buddhatejasā ratanattayadhammikā tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā siddhibrahmā ca indā ca catulokā gambhīrakkhakā samuddā bhūtuṃ gaṅgā ca sabrahmajayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nadi nadī, jaya jaya gaganalatanalanisai nirayasai sena merurājabala narajī, jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī, jaya jaya dunnimittarogī, jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā, jaya jaya varuṇṇamukhasātrā, jaya jaya campādināgakulagandhaka, jaya jaya gaganalatanalatunga sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā, jaya jaya varuṇṇamukhayātrā jita jita senārī punasuddhi naradī, jaya jaya sukhā sukhā jīvī, jaya jaya dharaṇītale sadā sujayā, jaya jaya dharaṇī santin sadā, jaya jaya maṅkarājaraññā bhavagge, jaya jaya varuṇṇayakkhe, jaya jaya rakkhase surabhujatejā, jaya jaya brahmendagaṇā, jaya jaya rājādhirāja sājjai, jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ, jaya jaya arahantā paccekabuddhasāvaṃ, jaya jaya mahesuro raho harindevā, jaya jaya brahmā surakkho, jaya jaya nāgo viruḷhako virūpakkho candimā ravi, indo ca venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāyo ca pājuṇho kumāro dhataraṭṭhako, aṭṭhārasa mahādevā siddhitāpasa-ādayo, isino sāvakā sabbā jaya rāmo bhavantu te. Jaya dhammo saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ, etena jayatejena jayasotthī bhavantu te, etena buddhatejena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā nāgagaṇā mahesino.
Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā sabrahmagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā, dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Rakkhantu sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ, yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā. Yuttakāle pavassantu vassaṃ vassā valāhakā, rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā. Kāyasukhaṃ cittaṃ sukhaṃ arahantu yathārahaṃ. บทสวด Dhammaniyāmasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti.
บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santi ācikkhate muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. อันเราจะพึงตายเป็นแท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ me aniyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niyataṃ. ความตายของเราเป็นของเที่ยง Vata ที่ควรจะสังเวช Ayaṃ kāyo aciraṃ. ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน Apetaviññāṇo. ครั้นปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho. อันเขาทิ้งเสียแล้ว Adhisessati. จักนอนทับ Paṭhaviṃ. ซึ่งแผ่นดิน <coughs> Kaliṅgaraṃ iva. ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ. หาประโยชน์มิได้ Aniccā vata saṅkhārā. สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino. มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti. ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho. ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā maranti ca. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ Mariṃsu ca marissare. ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi. เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo. ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ <coughs> Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe sampattīnaṃ samijjhantu vo. บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. ปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, <coughs> evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Devatāuyyojanagāthā. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sumaṅgalagāthā. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. <coughs> Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริต มั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ